อ้าวทุกคน อ้าว นี่ TTD อัปเดต อ้าว อ้าว เน็ต เน็ตเป็นไร อ๋อ โอเค นี่ Thanksgiving Thanksgiving คือ อะไรไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆคือตุรกีมาใหม่เหรอ เอ้ย เอาว่ะทุกคน ตุรกีมาใหม่ เออ Toilet City นี่ไง นี่คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูกล่องเคสก่อน ผมก็ได้ Starfall ที วี Man มาเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย Thanksgiving Shop มีตุรกีทีวี ตุรกีดิว ตุรกีคอก ตุรกีฮันเตอร์ ไททันตุรกี เฮ้ย มา ลองไปดูนะครับ ว่า ตุรกีอันนี้มันจะเป็นยังไง ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะ ครั้งหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้อัดคลิปเพราะ แต่มันเป็นโต๊ะอาหารไง คือในนั้นมันเป็นโต๊ะอาหาร ซึ่ง <coughs> ก็โคตรใหญ่อะยิง แต่ว่า map map ไอตัวทางเดินของ toilet อะมันน้อยมาก ผมจะไปลองไปจะไปลอง unit พวกนั้นนะ เดี๋ยวที่ผมเอามา เออ นี่เดี๋ยวผม นี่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 เป็นไง Cat Toilet เนี่ย เนี่ย เนี่ยโคตรน้อยเลย Cat Toilet ผมจะลอง Cat Toilet เกไปเลย wave หนึ่ง cooldown เท่าไหร่โอ้ย cooldown หนึ่งวิ โอเคก็ยังได้อยู่แต่ว่าก็ ก็ ก็ ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ แต่ว่าเป็นโต๊ะอาหารเหมือนเป็นแบบ เอ้ย แต่มันดีกว่าตุรกี map ก่อนของปีที่แล้วนะ มันดีกว่านะ อัลต้าตุรกีเคสนะ ตอนนี้ผมไม่รู้เป็นไร สองวันนี้ สะอึกทุก ทั้งทั้งสองวันเนี้ยสะอึกสี่สี่สี่ครั้งแล้ว อืม ผมเอาไททันเบรเซนมาแบก แต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้น่าช่วยอะไรมากอะเฮ้ยหมื่นห้าอ่าสี่ร้อย <laughs> Cat Toilet epic ยังโหดกว่า godly อีก อ่ะ ไป Santa Cat ยัง เฮ้ย เมื่อกี้ลาด Toilet หายไปเลย เมื่อกี้ Cat Toilet ทำหายไปเลย นี่ตุรกี Drill Man ดูว่าเป็นไง อู้คล้ายๆนั่น เออ คล้ายๆไอ้ Pencil Man อะคล้ายๆ เออ จริง คล้ายๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อ เรียก Starfall ที วี Man มาใช้งาน แต่ว่าตอนนี้ผมจะอัปเกรด Cat Toilet เอาไป แล้วก็skip wave ไม่ เอ้ย นี่ไง มีอะไร มี rocket มาเปลี่ยน เฮ้ย นี่นี่นี่โคตรโหด เฮ้ย เดี๋ยว วงโคตรกว้าง เฮ้ย ได้ไง โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะรอ อัพแปดร้อยโอเค นี่ระเบิดไป ระเบิดตูม เฮ้ย เอล อี นี่ ใช่ไหม splash เหรอ ไม่ใช่ เอ อี เหรอ skip ไปเลย แปดร้อยยังไม่ได้ ซานต้า ขอตังค์หน่อย เออ รอรอ นี่อัพไปแล้ว ล็อก rocket มาสองอัน แล้ว damage หมื่นห้าโอเค อันนี้เก้าพันห้าโอ้อีกขั้นหนึ่งพันห้าอีกขั้นหนึ่ง เออ อันนี้ก็ง่ายๆ รอ Starfall มาก็โหดแล้ว มีห้าสิบ wave นะ ไม่รู้ว่าบอสคืออะไร เพราะว่าผมเพิ่งมาเพิ่งเข้ามาครั้งแรก เอ้ย ครั้งที่สอง ครั้งแรกผมเล่นกับเพื่อน แต่ว่ามันมันหลุด เกมหลุดเน็ตกาก เออ ก็เลยหลุดออกมา อ่าเฮ้ย เอ โอ อี หรือ Splash ยังไม่รู้ว่ามันหายหมดเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ Splash คืออะไร <laughs> เล่นมาขนาดนี้ยังไม่รู้เลย เฮ้ย ตุรกี Toilet เอาว่าทุกคน แปดพัน โอเคมาอัพ ตังก็ยังไม่พอ โอเค หนึ่งร้อย from Santa โอ้ มาอัพเลย เฮ้ย ใส่หมวกมา เฮ้ย แล้วไงต่อ โอ้โอ้ย โคตร โคตรโหดโม อันนี้ damage สองหมื่นห้า เอ้ย อันไอดิวแมนโหดกว่า epic เอาอี epic หมดเลยนี่ เอ้ยหัว godly หนึ่ง mythic สอง epic สอง โอเค รออัพ ไอ้เจ้า ดิวตุรกี มาเดี๋ยวผมจะเก็บ เก็บกล่องตุรกีเยอะเพราะว่า ตอนเนี้ย เอ้ย ตอนนั้นน่ะ ผม ผมเอาเอา วี ไอ พี Camera Man ไปแลกอะ ไปแลกกับกล่อง pencil อะ ผมเหลือแค่สองกล่องตอนเนี้ย ไม่น่าทำอย่างนั้นเลย จริงๆ ผมก็ไม่น่าว่ะ ก็ไม่น่าทำอย่างนั้นจริงๆอะ มาอัปเกรด <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพี่ พี่ <laughs> อะไร โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตังรอ รอ Starfall ที วี Man เรียกได้ว่าโคตรโหด เขาบอกว่าโหดกันแต่ผมยังไม่เคยลองเลย มึงได้มาเมื่อวานเนี่ยแหละ ไม่ค่อยได้เข้าเกมเท่าไหร่ โอ้ ได้แล้ว นี่พันหนึ่งใช่ไหม วางตรงไหนได้ เฮ้ย นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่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 เลยโอ้ย โอ้ยสี่พัน ทำไม toilet มันยังกากอยู่ สี่สิบ wave ตอนนี้ก็ รอสองสองพันสอง เออ เก่งอยู่นะ Starfall up โอ้สี่พัน เออ โคตรเยอะเลย skip ผมไม่ได้เอา Scientist Clockman มา ถ้าเกิดเอา Scientist Clockman มาก็เอาไว้ตรง ตรงนี้ แล้ว toilet พอหลุดมามันจะได้ชน ผมคิดว่านะ เอาเซตเดิมดีกว่า เอ๊ะแต่ Starfall Starfall อัพโคตรแพงเลย เฮ้ยลองลงไปดูไหม เอ้ย ลงไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้แล้วตายเลย อืม skip ไป ไอตัวนี้ห้าพัน โอ้โห หายหมดเมื่อกี้ ห้าพัน หายหมด โคตรโหด เดี๋ยวผมจะรออัพไอ้นี่ตุรกี้ดรีมแมน เกือบหลุดนะเมื่อกี้ อัพเลย เฮ้ย มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ มีดรินสองอัน ตอนแรกมีแค่อันนี้อันเดียวนะ แต่ว่าแล้วเลเวลสองก็จะมีหู เลเวลสามก็จะมี นี่นี่จิ้มจิ้ม มา เฮ้ย อันนี้อะไรอะเพนเค้กเหรอ แต่ผมว่านะ ไอ้แบบนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่า ดูดูทางดิ โอ้ว้าว ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แสน แสน แสนหนึ่ง โอ้โห ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แสนหนึ่งเลย โอ้สามพันห้าโอเค ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรออัพ Starfall เออเออเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว อืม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 โอเค โอเค รอดไป ไปต่อ หนึ่งร้อย โอเค รออัพ Starfall ตอนนั้นผมเห็นของเพื่อนอะของเพื่อนที่เล่นใน โอ้ โคตรใหญ่ แต่เห็น เห็นในของเพื่อนอะที่เขาเอา Starfall ที วี แมนมาลองอะผมลองดูหู ค่าอัพสองหมื่นฮะ โคตรแพง โอเค Mythic ตัวนี้ เฮ้ยมันเก่งกว่าเพเซนมากเลยนะเนี่ย เพเซนนี่โคตรกากเลย ผมว่า Starfall Mythic เนี่ยมันแบก Godly นะ เออ จริงๆ มันแบก Godly แต่ว่าผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้เพเซนเนี่ยมันโคตรกากเลย ดูดูนะ ผมจะเอา โอ้โหห้าพัน โอ้ว้าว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 เฮ้ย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 เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อืม เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ หายหมดเลย โอ้ หนึ่ง หนึ่งหมื่น stun ไปเลยเมื่อกี้ ถ้าเกิดผมตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดเซตใหม่มาดูว่าบอสตัวมันเป็นเออสองแสนสองแสนอย่านะ อย่านะ เออ โอเคสองพันสามพันโอเค ไปเลย เริ่มที่จะตึงมือขึ้นเรื่อยๆนะ เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้วไอ้นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พี่ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนไปแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าเก่งนะ ดูดิเก้าพันอะอ่ะ ค่าอัพโคตรแพง อัพไป Cat Toilet อัพเกรด epic มันโคตรกว่าอีก เออ ได้ไง โอเค จะรออัพไอ้ตัวนี้ โอ้โห ต้องทำห้าพันอีก อะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนเหมือนเรียนมันจะโหดขึ้นนะ เหมือนดู ดูดูสว่านมันดิ เอ้ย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  what the heck โอเคโอเคยังได้อยู่ ไอตัวนี้มันเหมือนเหมือนเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนมีแบบ เหมือนมีแบบ ไอไอตัวที่มันชกเอาไว้ชกมวยอะ ไอนวมอะเออนวม นวมของชกมวยอะมันมาอยู่สองอันนี้ เหมือนจะดีขึ้นนะ เอ้ย อุ้ยสี่แสน <laughs> ทำไมมันยากขึ้นตัวกี้นี่ ฆ่ามัน อ้าว เรียบร้อยหลุด หลุดซะแล้ว เรียบร้อยไม่เลยกำลัง กำลังไม่ สำคัญ ต้องพี่สตาร์ฟอลทีวี เดี๋ยวมาช่วยตรงนี้เออถ้าเกิดหลุดเดี๋ยวก็โดน เจนต้าถอยไปเลย นี่โคตรกากถอยไป ให้แคททอยเล็ตกับสตาร์ฟอลเฉิดฉาย ดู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 มามามานิดเดียวตาย มาเลย มาเลยมาดิ พี่สตาร์ฟอลเอาหมดเอ้ย จะเอามาแบกตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้ จะต้องแบกตรงนี้ให้เยอะๆเขาจะได้ toilet จะได้ไม่หลุดเยอะ คือเก้าร้อยโอ้พันหนึ่งได้เลย เกมรออัพสี่พันเพราะว่าพี่สตาร์ฟอลโคตรโหดเออ เออ เจนเบด นี่ก็ตายตัวเนี้ย เลือดเยอะดีนัก แค่ toilet ก็ได้อยู่นะ ไอตัวนี้ไม่รู้ได้ไหมมันอ้างค่าอัพโคตรแพงเลย เออได้แล้วแคท toilet อัพเกรด เดี๋ยวผมจะอัพสตาร์ฟอลทีวีตัวหนึ่งให้เต็มแล้วก็จะมา คอยมาดูไอตุรกี้ดิวแมนว่า มันเก่งแค่ไหน อืมตาย เออ หมาแล้วไอตัวนี้ ไอตัวนี้ผมโคตรเกลียดเลย ขนาดนกของซิเกิลคาเมล่าแมนนะไม่มันมามันยังชนไม่ได้เลยอะเอ้ยมาแล้วครับครึ่งทางแล้ว wave ยี่สิบห้า มาแล้วครับครึ่งทาง แต่ไม่รู้ว่าหนทางอีกยาวไกลว่ามันจะมีบอสโหดๆมาหรือเปล่า ถ้าเกิดมีมาก็ตาย นี่เนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มหลุดมาตรงสตาร์ฟอลแล้วเนี่ย แต่ก็ดี เออ แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะตรงเนี้ยมันมีที่พื้นที่กว้างให้ เราเอาพวกพวก unit มาวาง เฮ้ยแต่ทำไมมัน คือทำไมคุณเทติกคุณอีวานทำไมทำไมคุณให้ทางเดินของ toilet โคตรโคตรใกล้อ่ะ ทำไมทำไมอ่ะทำไมโคตรใกล้เลยดูดิตรงนี้มาเดินไปตรงนู้นนิดเดียว มันจะผ่านได้ยังไง แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะผ่านหรือเปล่านะเฮ้ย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  เออ ง่ายๆ ไป อัพเลย ต่อ นี่ Starfall สองตัวลุม ลุม และ Cat Toilet ก็ช่วย เอาดิ เอตุรกี้ดิวแมนก็ ก็ ก็ช่วยอยู่ เอ้ย แต่มัน damage มัน มันเยอะกว่า Cat Toilet นะ จริงๆ เออ รอก่อน เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์นะ ที่แบบตัวอะไรปล่อย เอ้ย เอาแล้วไปกดทำไม โอ้โห แล้วไปกดทำไม Toilet มันก็มาดิ ยังไม่ได้ดูเลยว่า Skeleton Toilet มันอยู่ โอเคก็รอ รอหมื่นหนึ่ง เอ้ย นี่ ตัวนี้เจ็ดแสนเนาะ ก็เหมือนจะง่ายนะ แต่ว่ามัน มันก็ไม่ง่ายนะ จริงๆ มันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่าย โอ้ย เริ่มแล้ว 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 โดนแน่เลย wave นี้ โอ้ โอ้ไม่นะ แบกซี่ เอาไป skip ไปก่อน เผื่อจะได้ เผื่อจะได้ เฮ้ย คงไม่ได้แล้ว หลุด เรียบร้อย เรียบร้อย ไอตัวนี้เหลือสามแสน เรียบร้อยอาจจะแพ้ก็ได้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ ไอตัวนี้ไม่รู้ไม่ชี้ ผมไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ อย่าขออย่าเถอะ เออ แค่สอง แค่ แค่สองร้อย สองร้อย เอช พี เค ตัวนี้ง่ายๆ ไปเลย กากกากไปเลย สู้เลยพี่สตาร์ฟอล สตาร์ฟอลแปลว่า เออ ไอดาวที่มันตกมาใส่โลกอะ่ะ เออ น่าจะใช่ เพราะว่า ดูดิ ข้างบนมัน แต่ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช่หรือเปล่า โอเคแล้วตอนนี้ เฮ้ย ตัวนี้เคยเจอในฮาโลวีนล้านหนึ่ง อีกยี่สิบ wave อีกยี่สิบ wave ยี่สิบ wave เน้นๆ มันไม่เลยครึ่งทางหรอก มันใกล้แล้ว มันใกล้แล้ว ใกล้ที่จะตาย ไม่ใช่ชนะนะ ใกล้ที่ ใกล้ ใกล้ที่จะตายแล้ว เออ เหลือหนึ่งแสนก็ง่ายๆแล้ว โดนไปตายไปเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรที่มันดับ damage เดี๋ยวต้องอัพ อัพไอ้นั่นหมื่นหนึ่ง Starfall หนึ่งหมื่นแล้วก็มาอัพพวกนี้ เพราะพวกนี้มันยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลย โอเค อืม เดี๋ยวผมก็จะ skip ไปตอนถึง wave สามสิบห้านะ คนก็ไปดูตอน wave สามสิบอ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาที่ wave สามสิบห้าแล้วนะ ผมก็อัพ นี่เหลืออีกสองหมื่นห้าก็จะเต็มแล้วมั้ง มั้งนะ เออ ไอตัวนี้ก็อัพหมื่นนึงแล้ว ก็ถือว่าโหดนะ Starfall นี่ถือว่าโคตรโหด แล้วก็ผมก็อัพไปแล้ว นี่อัพไปแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพ โอเค ตอนนี้ก็ toilet ง่ายๆ โอเค หลุดไป โดน โดน มาไงก็โดน ไอตัวนี้เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะ ห้าพัน ค่าอัพโคตรแพง แต่ว่าตาต่อไปเนี่ยผมจะเน้นไปที่ไอตัวนี้นะ แล้วทุกคนก็จะดูต่อไป โอ้โห เก้าแสน แต่ก็ยังดีผมอัพสองตัวนี้ สี่พันไปแล้วก็ดูดิ Ultra Laser Toilet เก้าแสน มาแค่ได้ตรงตรงเนี้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยหายหมดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ <laughs> พี่ พี่คนนี้ พี่ Starfall โคตรโหด แล้วผมจะลองรอสองหมื่นห้าดูว่า พี่ เอ่อ Starfall เนี่ยจะเก่งแค่ไหน จะระเบิดลูกใหญ่แค่ไหน โอ้ย เก้าแสน พี่ โคตรเยอะ อืม แต่มันหยุดนิ่งอะมัน stun ใครอยู่ stun ไอ้ดิวนี่ตลอดเลยไอ้นี่มัน มันหลับแล้วมันทำไมมันยังสู้อยู่อะเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้เห็น มันหลับแล้วมันยังสู้อีก เออ แล้วผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ wave สี่สิบเลย ดูว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึง wave สี่สิบแล้วนะ เมื่อกี้ wave wave สามเก้าบอสโคตรโคตรโหดเลย สามแสน เอ้ย ล้าน ล้าน ล้านสาม อืม เยอะอยู่นะ เออ ก็ ทำไมมันมาแต่ไอ้พวก พวก large guard toilet แล้วบอสมัน มัน มันมาทำไมเนี่ยฮะ กากๆเนี่ย อืมไอตัวนี้ก็โหดอยู่นะ สอง สองแสน ตัวนี้สองแสน สองแสน ไอเนี่ย แสน แสนสามเอง ไอ Pain Toilet เนี่ย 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 ล้านมาแล้วเนี่ย ล้านหนึ่ง แต่ไปไม่ถึงไหนก็ตายหรอก แกไปไม่ถึงไหนก็ตายแล้ว ดูดิ มาตรงเนี้ย ดู ดู จะตายแล้วนะ ตายแล้ว ตาย โคตรเร็ว แล้วผมก็จะพักแป๊บหนึ่ง รอหายใจหายคอก่อน โอ้โห โคตรยาก แต่ไม่ได้ยากมากนะ สำหรับผมก็ง่ายๆ เออ เออ มันสองหมื่นนะสองแสน สามแสน โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตอนที่ wave สี่สิบห้าเลยนะ เอ้ย มาแล้ว โอเค ตัดไปที่ wave สี่สิบห้า สรุปไม่ได้ถ่าย ตายไปก่อน เออ ก็ลาไปละคลิปนี้